รู้แค่นี้สอบเข้าม.4 ได้ในเรื่องของอัตราส่วนตรีโกณมิติ ข้อที่ 6 ทำอย่างไรมาดูกันนะครับ อัตราส่วนตรีโกณมิติ เฮ้ย ทำไงอ่ะ โหม.4 จะรู้เรื่องไหมเนี่ย <laughs> อันนี้มันเป็นสูตรของเอกลักษณ์ตรีโกณมิตินะครับ เอกลักษณ์ตรีโกณมิตินะฮะมันมีอยู่3ข้อด้วยกันนะฮะให้จำหกเหลี่ยมมหัศจรรย์ไว้นะหนูๆนะฮะอันนี้ใช้ได้ตั้งแต่ม.ต้นจนถึงม.อะไรฮะม.ปลายเลยนะตรงกลางเป็น1นะ tan นะ tan เกิดจากอะไรครับไซน์ หาร cos นะครับนะตรงข้ามไซน์คือส่วนกลับ ส่วนกลับคือ cosec นะครับส่วนกลับของ cos คือ sec ส่วนกลับของ tan คืออะไรครับ cot เขาอยากได้อะไรฮะ เราก็เปลี่ยนให้เป็นฟังก์ชันเดียวกันให้ได้นะฮะ เช่นสมมติว่า sec ก็แล้วกัน นี่คือตรงนี้เอกลักษณ์ตรีโกณตรงนี้นะฮะ sec สามารถเปลี่ยนเป็น tan ได้แต่ว่า sec ไม่สามารถเปลี่ยนเป็น cot ได้นะ sec เปลี่ยนเป็น tan ได้ก็คือด้านที่อยู่ตรงข้ามกันจับยกกำลังสองแล้วบวกกัน tan กำลังสองมุม A บวกกับเลข1จะเท่ากับอะไรครับ sec ยกกำลังสองมุม A ครับนี่คือเอกลักษณ์ของเขา นะงั้นเปลี่ยน sec ให้เป็นอะไรครับ เปลี่ยน sec ให้เป็นนะฮะ tan กำลังสองบวก1โอเคนะ เดี๋ยวแก้สมการนี้มานะก็เป็น tan ยกกำลังสองมุม A แล้วก็บวก1แล้วบวกกับ cot โอเค cot ก็เปลี่ยนเป็นส่วนกลับของอะไรครับส่วนกลับของ tan อีกรอบหนึ่ง นะ จะเท่ากับ24นะตัวนี้นะ ถ้าทำแบบนี้มันจะแก้สมการยากขึ้นนะครับเราไม่เอา <laughs> เอาแบบนี้ไม่เอานะแบบนี้ไม่เอานะฮะเอาใหม่นะ ใช้แยก factor แล้วกันนะฮะอย่างนี้ยากนะครับ เอา tan กำลังสองนะครับแล้วมาบวก1ใช่ไหม แล้วก็มาบวกกับ cot ใช่ไหมฮะยกกำลังสองเท่ากับ24ใช่ไหมฮะ โอเคเราจะ บวก1เข้าไปทั้งสองข้าง นะอันนี้บวก1เปลี่ยน1เป็น2บวก1เข้าไปทั้งสองข้างนะครับ บวก1เข้าไปทั้งสองข้างอันนี้ฝั่งนี้20อะไรครับ25นะฮะบวก1เข้าไปสองข้าง บวก1นี่บวก1นะครับเพื่ออะไร เพื่อสมการนี้เราจะเปลี่ยนเป็นอะไรครับแทนกำลังสองบวกกับ2เท่า2หน้าหลังอ่ะ2หน้าหลัง2คูณแทน a คูณ cot a บวกกับ cot a ยกกำลังสองเท่ากับ25โอ้โห โหดจัด ใครจะรู้วะเนี่ย อ้าวนะเพราะว่าเรารู้ว่า cot กับ tan cot กับ tan นี่ cot ก็คือส่วนกลับของ tan ใช่ไหม ตัดกันไปฮะ tan กับ tan คูณกันเห็นไหม tan คูณ cot ก็ได้1ครับนะก็ได้เป็น2เหมือนเดิม ก็แยก factor มาก็กลายเป็นอะไรครับ ก็กลายเป็น tan กำลังสอง tan แล้วกัน tan กับ cot แล้วกัน อันนี้ก็ tan กับ cot บวกทั้งคู่เนาะ นะบวกทั้งคู่นะอันนี้เช็คคูณกันนะได้ cot คูณ tan tan คูณ cot บวกกันได้2 tan 2 tan cot นะเท่ากับ25อ๋อหน้าตาเหมือนกันสรุปมันก็คืออะไรครับ มันคือ tan บวกกับ cot A นะครับเท่ากำลังสองเท่ากับ25แสดงว่า tan บวก cot เท่าไหร่ครับ tan บวก cot ก็น่าจะเป็นอะไรอะไร2 25ก็ตอบ5ไปนะครับข้อนี้จบครับโอ้โหข้อนี้